มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ห้า วันต่อจากนี้อย่ากระพริบตานะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต้องพยายามเร่งหลายดีลให้เกิดขึ้น ท่ามกลางสถานการณ์ที่ฟอร์มในสนามของทีมเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับ ทิมเชอร์วูดอดีตนักเตะสเปอร์ซึ่งผันตัวไปเป็นผู้จัดกรณีทางทีวีนะครับ ก็บอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนเล่นบาสเกตบอลเลยครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมจะเสียประตูเยอะมาก แล้วก็พร้อมจะทำประตูเยอะมากในแต่ละเกมเช่นกัน คือเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรครับ สองเกมล่าสุดเนี่ยค่า เอ็กซ์ จี ของยูไนเต็ดหรือว่าค่าคาดการณ์การเกิดประตูเนี่ยไม่เคยน้อยกว่า สอง ครับ แปลว่าอย่างน้อยแต่ละเกมเนี่ยยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะยิงคู่ต่อสู้อย่างน้อย สอง ลูก แต่ว่าจะจบสกอร์ได้เฉียบคมหรือเปล่าก็เท่านั้นเองครับ แต่ว่าปัญหาก็อย่างที่พวกเราเห็นแล้วครับ การโหลดผู้เล่นไปด้านบนแล้วก็ลงไม่ทันนะครับ ยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ทีมเสียประตู บวกกับยูไนเต็ดเนี่ยยังคงมีปัญหาเกมรับนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางฝั่งซ้าย ในสถานการณ์ที่ทีมเนี่ยขาดแบ็กซ้ายอาชีพทั้งสองคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุคชอหรือว่าเตเรลมาลาเซีย หรือแม้แต่แผงมิดฟิลด์ที่ต้องการพลังงานแล้วก็ความนิ่งในการครองบอลมาช่วยคาเซมิโร่แล้วก็คริสเตียนเอริกเซนที่พออายุเพิ่มขึ้นพละกำลังก็ถดถอยลงนะครับรวมถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือสองครับ หลังจากที่ดีนเฮนเดอร์สันย้ายออกไปอยู่กับคริสตัลพาเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของยูไนเต็ดทั้งหมดที่พอจะบอกเราได้ว่าตลาดซื้อขายของกองทัพปีศาจแดงเนี่ยยังไม่ปิดตัวลงในช่วงโค้งสุดท้ายนี้อย่างแน่นอนครับ อัลไทไบนดีครับผู้รักษาประตูตัวทีมชาติตุรกีวัย ยี่สิบห้า ปีครับ คาดว่าคงจะรอแค่รายละเอียดสุดท้ายเสร็จสิ้นนะครับ ค่าตัวรวม add-on ที่ฟาบริซิโอ โรมาโนระบุไว้นะครับจะอยู่ที่ราวๆ หก ล้านปอนด์หลายท่านอาจจะสงสัยกันว่าทำไมแมนยูไนเต็ดต้องไปซื้อประตูใหม่มาทั้งสองคนนะครับ เพราะว่ากองกลางตำแหน่งอื่นก็ยังไม่เรียบร้อยเลย ไปซื้อทำไมกับประตูนะฮะ ตอบเข้าใจง่ายก็คือผู้รักษาประตูสองคนของยูไนเต็ดย้ายออกไปครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบิด เดเคอาร์ หรือแม้แต่ดีนเฮนเดอร์สันนะครับ ฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวแทนที่ย้ายเข้ามานั่นเองนะฮะ โดยที่ไบอินดีเนี่ยก็จะต่างจากนายทวารมือสองคนก่อนๆที่เอริกเทนฮากเนี่ยยืมมาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีลกับมาร์ตินดูบราฟกาหรือว่าแจ็คบัตแลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งทั้งสองดีลเนี่ยเป็นดีลยืมตัวนะครับ แต่ว่าพอเซ็นถาวรเข้ามาใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นบายินดีได้สลับลงเล่นในฟุตบอลถ้วยบ้าง อย่างเช่นฟุตบอลคาราบาวคัพนั่นเองครับส่วนสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบซะทีเดียวนะครับเจมส์ซักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟก็ยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ย พร้อมเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับจอห์นนี่ เอแวนส์อีก หนึ่ง ปีครับ รอแค่การ confirm แล้วก็ตกลงรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ดักเกอร์เองก็ยังไม่ปิดโอกาสการย้ายทีมของแฮร์รี่แม็กไกวร์ถ้ามีทีมที่เข้ามาสนใจ และก็เคลียร์ค่าเหนื่อยกันลงตัวนะครับ นั่นก็นำมาซึ่งความหวังของแฟนๆนะครับ ที่ยังไม่หมดไปซะทีเดียวกับเป้าหมายอย่างชองแคลร์โทดิโบจากนีส ส่วนเบนจามินปาวานะครับของไบเยิร์นมิวนิกครับแม้ว่าเจ้าตัวชัดเจนว่าจะต้องการย้ายจากทีมเสือใต้นะครับ และล่าสุดเนี่ยไม่มีชื่อในเกมเจอกับเอาส์บวก แต่ว่าณเวลานี้โฟกัสของปาวาอยู่ที่อินเตอร์มิลานเป็นหลักไปแล้วนะครับ ฉะนั้นสัปดาห์สุดท้ายตรงนี้จับตาสถานการณ์ของแม็กควายนะครับที่อาจจะมีขยับได้ครับ ยังไม่ได้หมายความว่าแม็กควายจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อหลังจบตลาดรอบนี้นะครับแบ็กซ้ายครับมี สาม รายชื่อด้วยกันนะครับตามที่มีหลายสื่อระบุไปแล้วเมื่อวานนี้ครับโรมาโน่ยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดจริงจังกับดีลของมาร์คูคูรายามากที่สุด มีการสอบถามไปที่เชลซีแล้วนะครับ ซึ่งทีมสิงห์บลูส์เองก็ไม่ขัดนะครับ เวลานี้คูคูรายาเนี่ยคือแบ็กซ้ายตัวเลือกที่ สาม ของเชลซี ต่อจากเบนชิเวลแล้วก็เอียนมาร์เซนแบ็กดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แต่ว่าโรมาโน่เนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับว่าเชลซีจะต้องเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขในการยืมเอง ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งสัดส่วนการจ่ายค่าเหนื่อยหรือแม้แต่ค่าธรรมเนียมการยืมตัวครับ ขณะที่ซากิโอเรกิลอนนะครับก็อยู่ใน list เหมือนกันนะครับเรกิลอนเนี่ยไม่ใช่แบ็กตัวเลือกแรกๆของสเปอร์ แล้วก็เคยตกเป็นเป้าหมายของเรอัลโซเซดัดนะครับแต่ว่าล่าสุดโซเซดัดเนี่ยก็ปิดดีลคิเลนเทียนี่ด้วยสัญญายืมตัวจากอาร์เซนอลไปแล้ว หมายความว่าทางยังพอเปิดอยู่นะครับถ้าจะเจรจาสำหรับดีลของเรกิลอน และสุดท้ายคือมาร์กอส อลอนโซจากบาร์เซโลนาครับที่ยูไนเต็ดเนี่ยสอบถามไปแล้วแต่ว่ามอยส์ ลอเรนส์ครับผู้สื่อข่าว tier สองสายบาร์ซ่าของ อี เอส พี เอ็น ก็ระบุว่าเบื้องต้นอลอนโซไม่ต้องการย้ายออกจากคัมป์นูครับก็ต้องสื่อสารให้แฟนช่องแฟนเพจเข้าใจไปด้วยกันอีกรอบนะครับว่าดีลแบ็กซ้ายเนี่ยยูไนเต็ดจะดึงมาแค่ระยะสั้นนะครับในช่วงที่ลุคชอบาดเจ็บไป หนึ่งถึงสอง เดือน ฉะนั้นทีมคงไม่มีแผนในการไปดึงแบ็กซ้ายระดับท็อปของยุโรป หรือแบ็กที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แล้วก็เล่นตัวจริงให้กับทีมที่ฟอร์มกำลังดีๆครับ แล้วก็ทิ้งท้ายสำหรับตัวที่แฟนยูไนเต็ดอยากได้กันค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเจ้าคันเซโลข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ก็ระบุนะครับว่าตัวนักเตะเนี่ยใกล้ย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและเบื้องต้นก็คือการเซโลเนี่ยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ฉะนั้นค่อนข้างยากที่เจ้าตัวเนี่ยจะย้ายข้ามฟากมาอยู่ที่ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับ นั่นคือสถานการณ์ของแบ็กซ้ายนะครับ เป็นดีลเร่งด่วนที่เพิ่มขึ้นมาครับ ส่วนสถานการณ์ในแผงมิดฟิลด์หลังจากที่ยูไนเต็ดปิดดีลขายดีเฮนเดอร์สันไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเงินเสริมทีมเข้ามาจำนวนหนึ่งครับ แต่ว่าปีศาจแดงจะเดินหน้าเข้าสู่ดีลโซเฟียนอัมราบัตหรือไม่ นั่นคือเรื่องที่ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ แม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยจะยังรอยูไนเต็ดอยู่ก็ตาม แต่ว่าข่าวกับตัวเลือกรายอื่นก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะครับ คริสเซนฟอกผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายไบเยิร์นมิวนิกนะครับ รายงานเพิ่มเติมว่าทีมเสือใต้ให้ความสนใจสกอตแม็กทูมิเน่เป็นดีลยืมตัวสลับขั้วครับระหว่างแม็กโทกับไรอันคราฟเฟนเบิร์กซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะเป็นดีลยืมสลับกันไปเลยครับ น้ำหนักยังไม่มากนะครับ แต่ว่าอย่าตัดทุกโอกาสในช่วงท้ายตลาดซื้อขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ฟอกยืนยันนะครับว่าตอนนี้คราเฟนเบิร์กเนี่ยก็ยังไม่รู้อนาคตของตัวเองเลยนะครับ เพราะว่ามีทางลิเวอร์พูลแล้วก็ยูไนเต็ดเนี่ยให้ความสนใจในช่วงท้ายตลาด ขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับก็เป็นนักเตะอีกรายที่ยูไนเต็ดพร้อมจะปล่อยตัวถ้าได้ราคาที่เหมาะสม ฉะนั้นถ้าดอนนี่ย้ายออกด้วยเนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่ยูไนเต็ดน่าจะได้กองกลางตัวใหม่เข้ามาเสริมทีมครับทีนี้มีข่าวล่าสุดเข้ามานะครับเกี่ยวกับตำแหน่งกองหน้าครับอย่าเพิ่งตัดโอกาสการย้ายทีมของอองโตนี่มาเซียลและตามที่สื่ออังกฤษรายงานก่อนหน้านี้นะครับเทนฮากเนี่ยต้องการศูนย์หน้าสองตัวถ้าเป็นไปได้นอกเหนือจากราสมุสฮอยลุนมาสักพักแล้วนะครับในเคสที่ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับอนาคตของมาเซียลนะครับเวลานี้ครับสื่อระดับกลางๆก็มีรายงานชื่อของมาโกสเลโอนาร์โดศูนย์หน้าวัย ยี่สิบ ปีของซานโตสทีมลีกบราซิลครับค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับตามข่าวจาก ยู เอ แอล สื่อบราซิลแล้วก็โรมาโนเองก็คือว่าโรม่าเนี่ยให้ความสนใจเลโอนาร์โดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ว่าติดปัญหาเงื่อนไขแล้วก็โครงสร้างดีลที่ยังคุยกันไม่ลงตัวครับจนทางโรม่าเนี่ยไปยืมตัวซาดาอัสมูนครับศูนย์หน้าทีมชาติอิหร่านมาจากเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็มีข่าวพยายามจะยืมโรเมลูลูกากูมาจากอินเตอร์นะครับนั่นทำให้ดีลของเลโอนาร์โดเนี่ยยังชะงักค้างอยู่นะครับสื่อสายอิตาเลียนก็มีระบุเพิ่มเติมนะครับว่ามีทีมในอังกฤษเนี่ยให้ความสนใจเลโอนาร์โดครับซึ่งกาเซตาเดลโลสปอร์ตนะครับสื่ออิตาลีความน่าเชื่อถือกลางๆนะครับก็บอกว่ายูไนเต็ดคือหนึ่งในทีมที่ list ชื่อของเลโอนาร์โดไว้ในเป้าหมายด้วยนะครับจุดเด่นของเลโอนาร์โดนะครับก็คือยิงประตูได้ทั้งสองเท้าอย่างเฉียบคมครับซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์มากในการนำมาเสริมอาวุธในการทำประตูของกองทัพปีศาจแดงในสถานการณ์ที่เราเห็นแล้วนะครับว่ากองหน้าที่ยิงประตูได้เฉียบคมใช้โอกาสไม่เปลืองเป็นประโยชน์ต่อทีมแค่ไหนเหมือนกับที่ดาร์วินนูเยสใช้โอกาสแค่สองครั้งทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพลิกชนะนิวคาสเซิลนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเหลือแค่สิบคนก็ตามนะครับจากห้าสถานการณ์ที่ว่าครับดีลผู้รักษาประตูอย่างบายินดีเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นแน่นอนแบ็กซ้ายมีโอกาสสูงที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับกองกลางน่าจะมีการย้ายเข้าและออกเกิดขึ้นถ้าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามที่คาดเอาไว้นะครับแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะไปจบที่ใครแล้วก็อย่าลืมติดตามสถานการณ์ของเซนเตอร์แบ็กและศูนย์หน้าแม้ว่าโอกาสจะไม่เยอะมากแต่ว่าก็อาจจะเกิดขึ้นถ้ายูไนเต็ดเนี่ยจัดการกับขาออกได้ครับเราติดตามกันนะครับในช่วงท้ายตลาดไปกับดูบอลกับแนทครับเราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการนำเสนอข่าวให้กับทุกท่านนะครับช่วงท้ายมีกิจกรรมดีๆนะครับวันที่สามกันยายนนะครับรวมพลแฟนผีไปปาร์ตี้กันในงานดูบอลกับท็อปโฟร์ปาร์ตี้นะครับก็มีน้องก๊อตกูเนอร์ครับมาร่วมสร้างสีสันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สำรองบัตรเข้ามาตอนนี้เนี่ยที่นั่งก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจผมก็ชวนกันตรงๆแบบนี้เลยนะครับมาเจอกันผมก็จะรออยู่ที่งานนะครับใครที่เคยมาเจอกันแล้วงานที่แล้วนะครับรับรองว่างานนี้สนุกเหมือนเดิมนะครับสนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสำรองบัตรได้ที่ แอส ไอ เอ็น เอ ที เอ็กซ์ ท็อป โฟร์ นะครับหรือว่าที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะครับแล้วก็ ช่วงท้ายนะครับ ฝากเอาไว้สำหรับท่านใดที่สนใจลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับ เรามีราคาสุดคุ้มพิเศษมอบให้นะครับ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ในการโฆษณานะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาได้ที่ แอท talktonat นะครับ หรือว่า inbox มาที่เพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ การกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็รับชมคลิปจนจบนะครับ รวมถึงแชร์คลิปนะครับ ทั้งหมดเป็นกำลังใจให้กับดูบอลกับแนทนะครับ แล้วก็ทีมงานของพวกเราทุกคนครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ